มีจุดด่างไม่ได้เลยจักรภพวันนี้ที่ต้องเงียบเป็นเต่าสากเนี่ยคิดว่าเพราะว่าโดนยัดคดี เรื่องนั้นน่ะ
ไอ้
อาวุธสงคราม
เรียกอะไรนะ
อาวุธสงคราม
ไอ้ สินค้าอะไรไอ้อาวุธปืน
ครับ อาวุธสงครามพอมีชื่อปุ๊บเนี่ยหมดเลยก็ต้องดีลตัวเองให้มันหลุดจากตรงนั้นน่ะมันบทบาทก็เลยหายไปไง เนี่ย มันเราจะพลาดตรงนั้นไม่ได้เลย ป้า
แล้วก็ทำไมไม่ให้เขาออกมา ออกสักรายการหนึ่งแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้อธิบายซิหมายถึงว่าให้เขาได้มีโอกาสแก้ตัวไม่ใช่เงียบไปเฉยๆอย่างนี้
คือคุณจักรภพเนี่ย บอกตรงๆนะก็คือแม้กระทั่งเสรีไทยก็ติดต่อกันยาก แล้วก็เท่าที่ฟังมาเนี่ยแกไม่ หนึ่งเนี่ยแกทำงานเป็นเอกเทศมากไม่ยอมเป็นลูกน้องใครเพราะงั้นแต่
อือฮึ
สองเนี่ยจะติดต่อเนี่ยก็ต้องผ่านมือถือต้องอะไรอย่างเงี้ยมันก็ผ่านเลขาโทษทีอันนี้คนอื่นเขาเล่ามา แล้วในอีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมเองตั้งแต่นานละได้มีคนบอกเนี่ยแม้กระทั่งดร.สุนัยกับจักรภพสองคนเนี่ย มีคนเขาบอกว่า ไว้ใจไม่ได้เพราะว่าสองคนเนี่ยสามารถจะขายอะไรได้ มันมีกรณีที่ขายข่าวกับคู่ขาเขาที่เป็นคนใช่แคนาเดียนหรือว่าเป็นคนอเมริกันเนี่ยนะที่เป็นผู้สื่อข่าว แล้วก็ทำให้เป็นอันตรายกับพี่น้องเรานะนั่นก็หนึ่งแล้วก็สองช่วงหลังเนี่ยมีคนได้ยินว่า เขาดีลกับประวิตรวงษ์สุวรรณอยู่ ซึ่งลักษณะประวิตรก็เป็นตุ๊ดแล้วก็นะตัวจักรภพก็เป็นตุ๊ดแล้วก็เวลาการพูดจาอะไรกันแล้วก็ความจำเป็นของแกที่จะต้องเอาตัวรอดแล้วก็การดีลกับประเภทธุรกิจ ซึ่งนะอยู่แถวนั้นนะแกก็เป็นคนดูแลธุรกิจให้เสี่ยคนหนึ่งนะ